ทุกวันนี้เริ่มกดกาแฟเป๊ะแล้ว มาจับมือได้เลยนะคะ
ได้เปล่า
ขอเวลาอีกหนึ่งปี
<laughs> เห็นตักคืนอยู่นะ ตักคืนทีละย้อยทีละย้อยอยู่นะพี่อ้อย <laughs> สวัสดีนะครับ มาแล้วนะครับ วันนี้อยู่ที่ร้านพี่อ้อยนะครับ CoffeeChaCafe วันนี้ผมมาในบรรยากาศช่วงเช้าๆเลยนะครับ สวัสดีครับพี่อ้อย มาในบรรยากาศช่วงเช้าๆยังไม่ได้แกะขี้ตาเลย
น้ำก็ไม่อาบ
<laughs> ง่วงนอนยังไม่หายเลยนะครับ อากาศหนาวเนาะ เวลาตื่นก็จะยากหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรารอดูพี่อ้อยนะครับ ว่าจะได้ออเดอร์อะไรบ้างนะครับ ในรอบนี้นะครับ
หนาว หนาวก็ตื่นยากร้อนก็ตื่นยากนะคะตากล้อง
<laughs>
ร้อนก็ไม่มาถ่ายบอกว่าร้อนอืม
ไม่ต่างกันใช่ไหม สรุปแล้ว
สรุปแล้ว
แล้วแต่อารมณ์เขา เมื่อวานก็มาซะเย็นเลยเนาะ จวนพี่อ้อยจะปิดร้านไหม ทุกคนได้ดูคลิปไหมครับ
น่าจะอยากเปลี่ยน เวลาให้ให้คนดูบ้าง
ลุ้นเลย ลุ้นลุ้นไงว่าจะได้ไหมเนาะ <laughs> เราเพิ่งมาตอนพี่อ้อยจะปิดร้านแทนนอนเลย แต่ก็ยังมีพอให้ได้เห็นพี่อ้อยทำนะครับ ดีใจกับกล้องนะ ผมก็นึกว่ากล้องผมมัว
นึกว่าต้องพังใช่ไหม
ใช่ นึกว่าเอาแล้ว จะได้ซื้อกล้องหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ ตัวเองลืมเช็ดหน้าเลนส์ เนี่ยคมชัดขึ้นเหมือนเดิมเลยนะครับ
อันนี้เมนูอะไรคะเมนูอะไรคะ
อันนี้คาปูหรือเปล่าครับ
ถูกต้อง
น่ากินมากครับ จำได้เพราะว่ามีฟองนมนี่แหละครับ คาปู
จำได้ตรงนี้เลย
บรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ พอได้ร่มจากต้นนี้นะ <laughs> ลมแดดนิดนึง อืม วันนี้อากาศน่าจะดีนะครับ ท้องฟ้าเปิด น่าจะถูกใจร้านพี่อ้อยนะครับ หน้าร้าน CoffeeChaCafe' เดี๋ยวเรามาดูพี่อ้อยทำออเดอร์ต่อกันเลยนะครับ ลูกค้ามาถึงแล้ว
เอสเปรสโซ่เย็นจ้า เขย่าให้ลง
ทำไมพี่อ้อยใช้แก้ว ต่างกันนะพี่อ้อยบางทีก็แก้วเล็ก
วัดง่ายดีค่ะ
ๆบางทีก็ใช้แก้วใหญ่
วัดปริมาณง่ายดี
อ๋อ บางทีก็แก้วแบบ แก้วตวงแบบนี้เลย
ถ้าปริมาณน้อยก็ใช้แก้วเล็กวัดไปเลย มันก็จะวัดง่าย
ครับ หอมกลิ่นกาแฟมากเลยนะ สายกาแฟสดนี่ต้องลอง
อันนี้คาปูเย็นนะจ๊ะ
แก้วนี้พี่อ้อยจะทำเป็นคาปูชิโน่ สูตรเย็นนะครับ
น่ากินเพราะฟองนมนี่แหละเนาะ สี่สิบค่ะ ขอบคุณค่ะ ไหนดีคะ
สภาพผมมันยังไม่ตื่นเลยพี่อ้อย แต่เช้า
ยังไม่อาบน้ำด้วยหรือเปล่า
แต่เช้าเลย
ยังไม่อาบน้ำด้วยแน่
เช้านอนวอดวอด
อากาศเริ่มอุ่นแล้วนะคะ
ใช่ครับ
เพราะว่า
เริ่มไม่หนาวมาก
ไม่ต้องใส่ถุงมือแล้วตอนนี้
ครับ
เริ่มได้ เอ้วันนี้ขี้หลงขี้ลืมจังเลย สามสิบจ้า
โหเหมือนเด็กญี่ปุ่นเลย ปั่นจักรยานไปโรงเรียน
อายิโนโมโตะ
แถวนี้เห็นได้น้อยนะครับ เพราะปกติผู้ปกครองจะ ขับรถไปส่ง สมัยก่อนพี่อ้อยยังเดินไปโรงเรียนเลย เดินขึ้นเนินด้วย นี่ไงทุกคนเบอร์โทรร้านพี่อ้อย แล้วก็ชื่อแฟนเพจนะครับ CoffeeChaCafe เข้าไปส่องเฟซพี่อ้อยได้นะ แอบส่องเฟซ <laughs> เช้าเช้าแบบนี้พี่อ้อยได้อะไรกินพี่อ้อย
ว่าจะผัดผัก
คิดไว้หรือยัง
คิดไว้แล้ว อยากกินผัก
เวลากินข้าวเป็นยังไงบ้างพี่อ้อย
ยิ้ม
<laughs>
ยิ้มแก้มปริเลยค่ะฟินมาก
ได้ลุกไหมลุกขายของ
อ๋อ อันนั้นเตรียมใจไว้แล้วค่ะ
<laughs>
เตรียมใจไว้แล้วแล้วทำใจไว้ไว้ได้แล้ว
ครับ
มีความสุข เลย
เป็นปกติ
ถ้าได้ขายของก็คือยิ้มเลย
อ่า น่าจะเป็นแทบทุกคนนะครับ <laughs> กินข้าวแล้วลูกค้าก็จะเข้าเยอะเป็นพิเศษเลย ลุงนี้กลางพาข้าวทั้งวันเลยนะครับ จะได้ฟังๆกัน
มันเป็นเคล็ด
รถติดเลยนะครับในรอบเนี้ยหนวดด้านนู้น
โอ้
ด้านหลัง
อ้าวทำไมติด รถเยอะ
รถเยอะ
เอารถเยอะ สีเขียวหมด สีม่วงแล้ว อืมสีม่วงเยอะก็สวยดี
สีเขียวพี่อ้อยไม่มีหรอ
จ้ะ
น่าจะหมดก่อนเพื่อนเนาะ
สีเขียวหายากสุดนะคะ
แม่ค้ากินเองแล้วเปล่า <laughs> สีโก้
มา แม่ค้ากินสีขาว
อ๋อ รสลิ้นจี่
ใช่
นมสดปีโป้ปั่นครับแก้วนี้เต็มแล้วก็จุกๆมากทานหมดไหมเนี่ยลูกค้า
ปีโป้เยอะมาก
ตัดแน่นมากเลยนะครับ ขอบคุณนะครับทุกคนที่รับชมนะครับร้านพี่อ้อยนะครับ CoffeeChaCafe' นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกๆการติดตามเลยนะครับขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ เดี๋ยวพี่อ้อยขออนุญาตไปทำออเดอร์ต่อนะครับ